สวัสดีครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะมาติดตามนิยายของกิมย้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องหนึ่งที่พาให้สับสนพาให้งงอยู่บ้าง นั่นก็คือเรื่องของชื่อตัวละคร เพราะว่าเวลาไปอ่านข้อมูลตามที่ต่างๆเนี่ยบางทีอ่านไปอ่านมาก็จะรู้สึกเอ๊ะมันหมายถึงตัวละครเดียวกันหรือเปล่า แต่ทำไมชื่อมันคนละชื่อ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะ ก็ต้องบอกก่อนว่า ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ดังนั้นภาษาจีนที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายสำเนียง ซึ่งเมื่อนานมาแล้วเนี่ยชาวจีนที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขาใช้สำเนียงแต้จิ๋วกันเป็นหลัก ดังนั้นพวกนิยายต่างๆที่แปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทยหรือพวกหนังพวกละครต่างๆเนี่ยก็จะแปลออกมาเป็นสำเนียงแต้จิ๋ว ทีนี้พอเวลาผ่านไปเนี่ยในช่วงหลังๆมาเนี่ยสักประมาณ 20 ปีหลังมาเนี่ย ภาษาจีนกลางเนี่ยก็เรียกว่าถือว่าเป็นภาษามาตรฐานนะที่ได้รับการยอมรับ และคนก็ใช้กันเยอะ ดังนั้นช่วงหลังๆมาเนี่ยเวลานิยายที่ถูกแปลมาจากจีนเป็นภาษาไทยเนี่ยเขามักจะแปลโดยยึดสำเนียงจีนกลางเป็นหลัก รวมถึงพวกหนังพวกละครต่างๆด้วย ยกเว้นหนังที่ทำมาจากนิยายของกิมย้ง เพราะว่านิยายกิมย้งเนี่ยมันโด่งดังมากพอทำมาเป็นหนัง และเอามาฉายที่เมืองไทยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันโด่งดังมากๆมากๆมากๆดังจนกระทั่งชื่อของตัวละครเนี่ยมันเข้าไปฝังอยู่ในความทรงจำของคนไทยเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นชื่อก๊วยเจ๋งเนี่ยถ้าเราพูดถึงชื่อก๊วยเจ๋งนะคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้ติดตามกำลังภายในไม่ได้อ่านนิยายไม่ได้ดูนะอย่างน้อยก็ต้องคุ้นชื่อ ซึ่งถ้าเราไปใช้ชื่อภาษาจีนกลางว่ากัวจิ้งอย่างเงี้ยโอ้คนไม่รู้จักเพียบเลย ดังนั้นเวลาทางช่องเนี่ยเขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อเอามาฉายในเมืองไทยเนี่ยเขาเลยให้ทีมพากย์เนี่ยพากย์ชื่อตัวละครโดยยึดตามสำเนียงแต้จิ๋วตามที่คนไทยคุ้นเคย แต่ก็มีอยู่บางเจ้าเหมือนกันที่เอามาแปลเป็นสำเนียงจีนกลางดังนั้นคนที่ดูคนละเวอร์ชันเนี่ยก็อาจจะงงนะทำไมคนที่พูดถึงตัวละครแบบนี้แต่ว่าเป็นตัวละครเดียวกันแต่คนละชื่ออะไรแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่าดูคนละเวอร์ชันแล้วก็แปลมาคนละสำเนียง ที่ซับซ้อนไปกว่านั้นก็คือบางครั้งแม้เป็นเวอร์ชั่นเดียวกันเนี่ยก็คนละสำเนียงอย่างเช่น ดาบมังกรหยกปี 2003 เนี่ยตัวละครอย่างเตียบอกกี้เนี่ยก็โอเคเขาใช้เตียบอกกี้ตรงตามที่คนคุ้นเคยกันตรงตามในนิยายแต่ว่าเตียซัมฮงเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าเตียซัมฮงเขาไปใช้ชื่อจางซันฟงแทนเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่จะคุ้นกับชื่อจางซันฟงมากกว่าเนื่องจากจางซันฟงเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงแล้วก็เรียกว่ามีประวัติแล้วก็มีหนังมีละครที่เกี่ยวกับจางซันฟงอยู่คนก็เลยคุ้นชื่อจางซันฟงมากกว่ามันก็เลยจะงงๆหน่อย <laughs> เพราะว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยมีทั้งชื่อทั้งสองสำเนียงเลยรวมไปถึงชื่ออย่างอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นสำนักเส้าหลินอย่างเงี้ยเส้าหลินเป็นของจีนกลางใช่ไหมถ้าออกเสียงตามแต้จิ๋วก็อาจจะเป็นเซี่ยวลิมยีประมาณนี้ก็คือในเรื่องเดียวกันเนี่ยมีอยู่หลายสำเนียงดังนั้นเวลามาคุยกันในกระทู้อะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็จะใช้เรียกชื่อตัวละครต่างกันออกไป วันนี้ผมก็เลยมารวบรวมบางส่วนมาให้นะ เพื่อที่เวลาเข้าไปอ่านจะได้รู้ว่าเอาโอเค อันนี้เป็นตัวละครเดียวกัน แต่ก็ผมจะดึงมาแค่บางส่วนนะเลือกเอาเฉพาะตัวละครสำคัญสำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แล้วจริงๆข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถหาได้ง่ายอยู่แล้วในเน็ตนะ ก็สามารถเปิดหากันเองได้อยู่แล้ว ไปเริ่มกันเลยก๊วยเจ๋งเนี่ยไปภาษาสำเนียงจีนกลางเนี่ยใช้คำว่ากัวจิ้ง ส่วนอึ้งยงเนี่ยเป็นหวงหลง แต่ว่าเวลาก๊วยเจ๋งเรียกก็จะเรียกว่าหลงเอ๋อคล้ายๆกับอึ้งยงเนี่ยเวลาก๊วยเจ๋งเรียกก็จะเรียกว่ายงยีส่วนเฮ่งเต็งเอียงเนี่ยก็จีนกลางเป็นหวังชงหยาง ก็มีหลายคนบอกว่าในภาษาจีนกลางเนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยออกเสียงง่ายกว่า แล้วก็ฟังดูไพเราะกว่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ ดูอย่างผมว่าหวังชงหยางเนี่ยก็ฟังดูง่ายดูไพเราะกว่าเฮงเต็งเอียงอีกเพียงแต่มันจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าผมเติบโตมาแล้วก็ชินกับชื่อแบบเก่าๆแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วดังนั้น ชื่อใหม่ถึงจะฟังดูดีกว่าแต่ว่ามันไม่คุ้นชินเลยตัวต่อไปคืออึ้งเอซซือเนี่ยก็จะเป็นหวงเหยาซืออ้างชิกงเป็นหงชีกงเอาเอหงเป็นโอหยาฟงบวยเถียวฮัวเนี่ยเป็นเม่ยเศร้าฟงนะก็จริงๆก็ดูฟังดูดีกว่าจริงนะ อันนี้มันดูบวยๆไงไม่รู้ <laughs> ไปภาค2บ้างภาค2เอี้ยก้วยเนี่ยก็เป็นหยางกัว คุ้นๆไหมเคยได้ยินขุนศึกตระกูลหยางป่ะ อันนั้นน่ะจริงๆแล้วก็คือเป็นบรรพบุรุษของเอี้ยก้วยกับเอี้ยคังนะแต่ว่ามันดูเหมือนว่าคนละแซ่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือ แซ่เดียวกันแต่ว่ามันคนละสำเนียง ต่อไปเซียวเหลืองนึ่งก็เป็นเสียวหลงหนี่ หลีหมกโชเป็นหลีโมโฉ แล้วก็ก๊วยเซียงเป็นกัวเซียงอันนี้ค่อนข้างจะคล้ายกัน ไปดูอีกสัก2เรื่อง เตียบอกกี้ก็เป็นจางอู่จี้นะ ส่วนเตียเมี่ยงเป็นเจ้าหมิ่น จิวจี้เยียกเป็นโจจือยั่วเห็นว่าอันเนี้ยก็อ่านยากกว่าจริงๆแหละ เสี่ยวเจียวเป็นเสี่ยวจาว เตียซัมฮงเป็นจางซันฟงอันนี้คนจะคุ้นชินกับจางซันฟงมากกว่าอย่างที่บอกไปเนาะมาเรื่องกระบี่เย้ยกันบ้าง เล็กหูชงเนี่ยจีนกลางเป็นหลิงหูชง ตึงฮึงปูป้ายเป็นตงฟางปูป้าย อันเนี้ยคนไทยจะคุ้นชินกับชื่อตงฟางปูป้ายมากกว่า ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากมีตอนหนึ่งที่มีหนังที่ดึงเอาตัวละครจากกระบี่เย้ยเนี่ยไปทำโดยใช้ชื่อหนังว่า เดชคัมภีร์เทวดา นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดังมากแล้วเขาน่าจะใช้คำว่าตงฟางปูป้ายคนก็เลยชินกันมั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะนานแล้วผมก็ลืมๆไปบ้าง ต่อไปงับบุกคงก็เป็นเย่ปู้ฉินเฮ้ยที่ออกเสียงยากไม่รู้แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็ห่วงเชียงเอียงเป็นฟงชินหยาง เอามาให้ดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็หาข้อมูลได้ไม่ยากในอินเทอร์เน็ตเนาะก็พยายามจดจำไว้ทั้งสองชื่อนะเวลาไปอ่านข้อมูลที่ไหนก็ตามเนี่ยจะได้เข้าใจว่าเขาหมายถึงตัวละครไหน ส่วนในคลิปของผมเนี่ยในช่วงต้นคลิปผมมักจะบอกทั้งสองชื่อ แต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยแน่นอนว่าผมจะต้องยึดชื่อตามสำเนียงแต้จิ๋วที่ผมคุ้นเคยนะเพราะว่าในช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นหนังละครหรือแม้แต่ในตัวนิยายเนี่ยก็จะใช้เป็นชื่อทางฝั่งนี้ ยกเว้นบางตัวละครเนี่ยผมก็จะยึดตามที่คนคุ้นชินเหมือนกัน อย่างเช่นตงฟางปูป้ายเนี่ยถ้าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับตงฟางปูป้ายผมก็จะใช้ชื่อนี้นะเพราะว่าคนจะคุ้นชินกันมากกว่า หรือเป็น8เทพอสูรมังกรฟ้าเนี่ยผมก็จะใช้ชื่อเป็นซีจุแทนฮือเต็กเพราะคนน่าจะคุ้นซีจุมากกว่า รวมถึงต้วนอี้เนี่ยคนน่าจะคุ้นชินกับต้วนอี้มากกว่าต้วนอือดังนั้นผมก็จะเหมือนกับที่หนังเขาทำแหละก็คือจะเลือกใช้ชื่อตามที่คนคุ้นเคยกันซะมากกว่า แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะยึดตามชื่อที่ถูกเขียนในนิยายของฉบับปรับปรุงล่าสุดของนนพรัตน์ ทีนี้ยังมีอีกเรื่องคือเรื่องการสะกดคำและการอ่านออกเสียงนี่ต้องบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอย่างเช่น เฮงเต็งเต้งเอียงเนี่ยเฮงเต็งเอียงเนี่ยอันนี้น่าจะออกเสียงว่าเอียงนะเหมือนนกเอี้ยงเนี่ยแต่ผมไม่เคยเห็นเวอร์ชันไหนออกเสียงเอี้ยงเลยส่วนใหญ่ออกเสียงเอียงทั้งนั้นเป็นเฮงเต็งเอียงหรืออย่างเซียวเล้งนึ่งเนี่ยอย่างในภาษาที่นนพรัตน์ใช้เนี่ยก็จะเขียนว่าเซียวเล้งนึ่ง แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครเรียกเซียวเล้งนึ่งนะก็จะเรียกว่าเซียวเหล่งนึ่งกันทั้งนั้นตัวอื่นก็เหมือนกันมีเยอะแยะเลยอย่างลีหมกโชเนี่ยในเวอร์ชัน2017เนี่ยก็เรียกว่าลีนะลีหมกโชไม่ได้เรียกว่าลีหรือบ๊วยเถียวโฮเนี่ยเขาก็เรียกว่าบ๊วยเทียวฮวง ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วออกเสียงที่ถูกเป็นยังไงหรืออาจจะถูกทั้งหมดก็ได้แล้วแต่สำเนียงของแต่ละคนผมเคยลองเปิดตัวหนังเป็นภาษาจีนนะเพื่อที่จะฟังดูว่าเขาออกเสียงตัวละคร ว่ายังไงแต่บังเอิญว่าเขาออกเสียงเป็นสำเนียงจีนกลางทั้งนั้นเลยก็เลยไม่รู้อยู่ดีว่าในสำเนียงแต้จิ๋วเนี่ยเขาออกยังไงกันแน่ ดังนั้นเวลาทำคลิปเนี่ยจะสังเกตว่าผมมักจะออกเสียงหลายๆแบบนะครับเพราะว่าผมไม่ชัวร์ว่าเสียงไหนถูกก็ออกให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปคือจริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นจีนกลางให้หมดเรื่องหมดราวไปเลยก็โอเคอยู่นะคือถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้เนี่ยคนที่นำเข้า ซีรีส์มาเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นจีนกลางให้หมดเนี่ยถ้าถามว่าผมรับได้หรือเปล่า สำหรับผมผมก็พอรับได้นะถึงแม้ว่าโอเคมันจะแปลกๆหน่อยมันจะไม่ค่อยชินเลยแต่ส่วนตัวผมรับได้อยู่นะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยตัวนิยายเนี่ยก็ควรจะต้องมีการแปลใหม่ด้วยเพราะว่านิยายที่เราอ่านกันอยู่เนี่ยในฉบับปรับปรุงล่าสุดของนนพรัตน์เนี่ยมันเป็นฉบับตัดแปะนะก็คือ กิมย้งเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องในบางส่วน ทีนี้คนไทยเอามาแปลเนี่ยไม่ได้แปลใหม่ทั้งหมดแต่แปลจากของเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือเข้าไปแก้ไขบางส่วนมันเลยเป็นลักษณะตัดแปะดังนั้นมันจะมีบางส่วนที่ไม่ได้แก้มันก็เลยกลายเป็นฉบับที่มีทั้งข้อมูลเก่าที่ยังไม่แก้ผสมกับข้อมูลใหม่ที่แก้แล้วซึ่งบางอย่างมันก็ขัดแย้งกันดังนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้มีสักเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์ที่แปลใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบและถ้าหากว่าเขาจะใช้เป็นสำเนียงจีนกลางเนี่ยสำหรับผมผมโอเค นะแล้วคุณโอเคหรือเปล่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนเก่าๆที่คุ้นชินกับชื่อเก่าๆมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาจีนกลางทั้งหมดเนี่ยคุณรับกันได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมาดูได้ใต้คลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ